สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายเบิดสุคู่สุคน เพื่อนๆเบิดสุคู่สุคนจ้ะมาค่ะมื้อนี้มากินขนมจีนน้ำยาป่าขาไก่น้ำยายน้อย มื้อนี้ได้หัวปีมาค่ะมื้อนี้หันก็เลยจัดขนมจีนค่ะ หัวปีนี่ กับขนมจีนนี่มันเป็นของคู่กันเนาะ ขาดบ่ได้เด้อจ้ะเพื่อนๆจ้ะถ้าบ่มีหัวปีนี่บ่แซ่บมื้อนี้ได้หัวปีมาก็เลย ยาก ยายน้อยมักกินหัวปี หอยแมงลักเขางามงาม บ่ได้กินหลายมื้อแล้วจ้ะเพื่อนจ้ะขนมจีน ใส่เลือดหลายๆเลยค่ะ นางเอกเฮา แซ่บหัวปี แซ่บแซ่บ แค่นี้เด้อจ้ะเพื่อนๆจากอิ่มแล้วค่ะ สวัสดีนะคะ ขอขอบคุณ FC เบิร์ดทุกคู่ทุกคนญาติพี่น้องเนาะค่ะเนาะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามากดติดตามให้ยายน้อยเข้ามาเป็นกำลังใจให้ยายน้อยเด้อจ้ะ ยายน้อยขอขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้าอิ่มแล้วค่ะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองจ้า เงินทองไหลเข้าบัญชีเด้อมีแต่ความโชคดีตลอดไป FC เบิร์ดทุกคู่ทุกคน